สบายดีทุกคนวันนี้ตีน่าชิมาสิไพน้องอลิสาเนาะเพราะว่าตั้งคนก็ตั้งบุเคยเห็นตัวจริงตัวจริงกัดเนาะตีน่าก็บุเคยเห็นตัวจริงอลิสาอลิสาก็บุเคยเห็นตัวจริงของตีน่าเนาะแต่วันนี้ตีน่าแบบอันคุ้ดีว่าตีน่าก็มีโอกาสขึ้นมาเวียงเนาะก็เลยแบบอชี้สิไพน้องอลิสาเนาะเพราะว่าตอนนี้อันน้าสาวของอลิสาได้ว่ากับอลิสาว่ามากินเข้าเนาะมากินเข้าน้ำแน่ก็เลย มีโอกาสเซอร์ไพรส์ก็มีโอกาส,ส,กาส,สเซอร์ไพรส์เนาะตอนนี้อลิสากำลังซีมาเนาะอตอนนี้กำลังท่าอลิสามาเนาะเดี๋ยวดเดี๋ยวเดี๋ยวท่าไปเบิง้นนองอนอ้องอลิสาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ท่าไปเบิง้งอันตัวน้องอลิสามาเนาะก็เลยสิอฐ์ว่า ความรู้สึกของน้องอลิสาสิเป็นจังไดาเนาะตอนนี้ตีน่าก็ตื่นเต้นแหงเนาะเพราะว่าเอาเนาะตื่นเต้น,ตนเดี๋ยวถ้าน้องอลิสามาก่อนเนาะเดี๋ยวเขาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะตัวจริงน้องอลิสาสิเป็นจังไดาเนาะเดี๋ยวเขามาอรอลุ้นน้ากันเนาะแล้วมากับใครมากับแม่เนาะตีน,าน่าเนาะแม่กับแม่เท่าอันนี้กับน,น้องอลนะิสาเนาะซอร์ไพรส์น้องอลิสา โมฮู้เลยว่าเรามาตัวจริงเงานกคนหลวงเวียงจันท์ตัวจริงเงาเนาะค่ะแหน่กตีหน้าอีกเม้นี่บบหันเบอร์ป็นไหนยังยังอันนี้กันน้องมีนน้อยยังไม่ได้ตามหลายเดยกินข้าวเนาะนี่เนาะทอดไข่การอัดคลิปคือกันน้องมีนเจ้ากินข้าวแล้วปะกินแล้วกินแกงโน่เนะสาวแกงมากินข้าวน้ำแกงทุกคนนี่เนาะอาหารพิเศษวันนี้ พิเศษจันด็ดเอามากินน้ำกกนอีกครั้งหนึ่งคันจะกินนะกินให้แบบกินเขาน้ำแกงใช่ไหมบิดแล้วคุนท้ายมาอีกอขันนมืาดเป็นยังไงความรู้สึกความรู้สึกว่าแบบว่าตื่นเต้นเนาะโู้วู้ว่าเจ้าสิมาว้าวคือสิให้นี่ไหมเจ้าโอเค ดีใจแล้ว <that> ก like ็สะซีไข่เนาะไม่อย่างดีใจคันถ้าอลิสาดีใจขนาดนี้แตินายูโตเลยตัวจริงงามเนาะนี่เนาะหน้าใสเนาะนี่เนาะหน้าใสยุงกัดยุงไหญตัวจริงยุงกัดตัวจริงนี้ใหญ่กวตีหนาเนาะตีหนาเลยเป็นคนเตี้ยน้อยๆอลิสาใหญ่สูงไอ้กล้องเจ้ากัดตัวใหญ่ไร้บบตัวจริงตัวโจรอันนี้มีน้อยเนาะมีน้อยตัวจริงเป็นเจ๊ด ตตุุยยคือยู่งก้องเนาะอันนี้ก็ยู่งแค่ทางเนาะยูฮานะสาวต้มไก่ตอนนี้เขากะจิ้มข้าวแล้วแล้วเนาะดิน่าก็กินแล้วมเดี๋ยวสาวมวยที่ไปกินต้มไก่มันติดหน้าต้อหน้าคือดำแล้วหรือเปล่ก้องก้องจริงค่ะตัวจริงงามสวยแล้วก็รวยมากคำคมดิณิ ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแลว้วแล้วเนาะเปิดอันนั<ต>้นอบอานานเนะขียนข้อความว่ามาเห็นปลาเบื่อเลยเป็นคนที่สวยและสเก๋งเอ้าอคนที่เข้าเบื่อหนึบกินได้ไหมถ้ามีโอกาสเราก็จะไปลินบ้านเลยจีนนะ่ามีโอกาสก็ไปหรือว่าไปไก่ไปผ่านมาผ่านกระเวนเวกินข้าวกินน้ำนั่งเดือไป็นที่สุดในพันธุ์โยเนาะนั่งเดือไปนะคะก็ไดบโบมีคันไปอันทางอันปักปากนี่ นั่งเหือได้อยู่ทางปกดิ่ทางบ่ฟังมาเด้เซาเลยเนาะกับไปเด้เซากับกันเขาก็ยานบ่มีเวลามาเด้เพราะว่าอันอันนี้ก็ญาเวลามามื้อนี้เขาก็อันคาเียกอยู่วัดพุ่นเนาะมื้อนกสิบวชขาว่าบวชีเนาะสิายให้เบิ่งเนาะคั่นว่ามีคนจับกล้อง บางที S <S <preach ers> <Không> ่ก็ไม่ได้มีเวลาจับกล้องเนาะถ่ายคลิปก็จริงเนาะลิซ่างามเนาะหน้าใสบวชตุยบวชจอยเนาะธรรมดาอิยดีนาดิแต่ว่าโตเจ้ากับบวคือเลยน้ำหนักสีสิเนาะคือจะได้ประมาณสามสิบแปดนี่แหละ โอ้โหย่ายมาเลยเบื่งเบื้งมาย่ายเลยวันนี้ลองยิดแท้กับิ่งตาทุยดแท้คุณกระเตี้ยแล้วเนาะเบิ่งหุ่นแล้วก็เล้ยนี่เขี้ยวกันใส่สบายสิดึงคนอร้สาสูง ตัวน้อยแล้วตัวมีคนตัวน้อยตัวน้อยจอยไ้สายเป็นคนตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่เป็นคนสูงอันนี้ค่ะกัจักรีอันนี้เป็นเมตรเท่าไหร่นี่บโมูมจ้าโมโมกันคันเดากับคันเดาเดาเอาได้ประมาณร้อยหกสิบร้อยหกสิบ แม่คันชิ้วส้มก็จะมาโทรหาเด้อแม่นหกสิบดิก้าร้อยหกสิบอันเดียวกันแหละเห็นให้งงเว้าน้ำกันเองกันยังไม่เข้าใจกันตัวนี้น่าเลื่อมเพราะนเนาะเพราะว่าเต้สาเสาาหลยวได้โบได้มีมูไว้นะกับโบได้คิดว่าสิได้มาก็เพราะว่าแบบนุ่งเครื่องแบบเฮียนเลยนะนุ่งเครื่องแบบนี้แหละนุ่งกลังสิแบบเฮียนเลยเปิดเฟสขึ้นมาเห็นสิน่ะแล้วโทรถามโทรถามว่าแม่ก็ได้ไปเลยแบบนี้ เห็นม <differences S 2> ันจ <Yeah S 1> ันทร์ไปมันจันอืมแกเครื่องนเรียนออกแล้วก็จับเครื่องในสองสามตัวประมาณเลย จะได้เจอกันอีกโดนจำได้เขาก็ต้องให้คุ้มเนาะมันบอกเม้องเขาต้องฮิตคลิปมือหนึ่งมีต้องหลายๆจะลึกไว้ว่าเขาเคยมาเจอกันแต่บ้งว่าจะได้เจอกันอีกเบาคันเบาเอ็ดได้มาลาอหรือว่าดันเปิดเนาะเขาอาจจะได้เจอกันอีกว่าเขาจะเจอกันก่อนเบาอีกแล้วนจริงอลสาเบาหลายว่เก่งคือคืออยู่กล้องคืออยู่คลิปเลยเนาะเต่ว่จ้าตินน้านี่อะไรบ่อยเบาเนาะ ก็เคยบอตเว่าแบบเราเห็ดคลิปตลอดดิคันคันแปะหงเฮียนเจ้าก็มีเวลาเห็ดคลิปอ่ะก็มีแต่ว่าแบบนี่อะไรวะแบบสิท่ายกับแบบว่าอย่าในจานเห็ดนะนะแบบเวลาแบบเข้าห้องมีอย่างซีน้าก็เลยแบบรักเอาลิ้นรักไปรักเอาไปอ๋อแล้วกลับบ้านจังมาถ่ายเอามาถ่ายอยู่บ้านอยู่บ้านจะมีแบบเป็ดไก่อย่างไร ไปรักไก่ไปรักไก่รักเป็ดเราเป็นร <laughs> <Ha? S 2> oh, um ักแม่คันคันว่ารักได้นะบ้านยังบูฮูสักสิเป็ดรักรักในฝันเอาบิโน่มานี่มานี้มาหนี้จะจริงเอดีนาเป็นหนู่มเด็กเราเองเกีฟังฮะโอ้ตัวใหญ่กูมูเลยมาอยู่ในกล้องโอ้โหตัวใหญ่กูคือกันดีนคือตะคิวอยู่อร่อยฟังเนี่ย ัจริงก็ปเป็นแย่ๆงานแย่ๆแล้วแต่ต่อเาล่องยาวเนี่ยขาววะขาวเนาะขาวดำอย่นนี้ กับต้นมหาเปาเอกกับกับบางเอิ่ค anyway> ือกัดวนี้ตั <h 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 ้งใจคือกัแบบดีว่าที่น้าก็ไปเบี้ยดีเเอกก็ข้ามมาลาวก็เลยแบบนัดจอกกั็คืออันนี้มหาลิสาแล้วก็งงอลิสาแหงบุหูอยเลยว่าแล้วชิมาเอามัดมาฝนบตกว่ะตกแหงบ่แหงก็แหงมา เอากระบันจัดอันนี้ฝนตกแหงบ่อยุพี่แหงเลยแหงทุกมื้อฝนตกยุ้พุ่นกะแหงว่ะฝนแหงแีงพายุเข้าพายุเข้ากะบันจะได้ยินจะว่าวันที่สองเจ็ดหรือวันที่สองเก้าเลยแหละเสาต้องถ่าเนอ่เฝุฝนตกปากคนกะคอมเมนต์อ่านเออคอมเมนต์กะอ่านทุกอ่านเรนบอมแล้วก็อ่านหนูอ่าน ักซ่องอล em. ิสานี่ซ่องว่ะใครที่เบิ่งคลิปนี้เนาะก็สิตามซ่องอลิสาสาวน้อยเว่งจันทร์เทนเดูหรือว่าใครอยากเบิ่งคลิปต่อก็สามารถไปเบิ่งได้ที่ซ่องอลิสาเนาะเดี๋ยวอลิสาก็สิลงคลิปคือกันคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะก็ซื้อให้น้องอลิสาเนาะก็จบไปแล้วเนาะหลังจากที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะว่าเป็นจังได๋หรือว่ามีความรู้สึกย eh er ังไงจีเห็นพวกเขาแบบ เจอกัน <c oughs> ตื่นเต้นเลยแบบวันนี้เอจินาาจ่า,นาน<ด>ไอาจจะอายอายเขาก็อาย,ย,อายคือแบบแบบไทยเป็นแบบเขาหลายๆเนะาะเพื่อผู้ให้ทุกคนเบื่อแก <c oughs> จบคลิปเลยไหมบอสเนียนแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อย <c oughs> ั่นป่นจอ้อง <c oughs> อลิสาเนาะกจบเอาปิดคลิปไหมปิดคลิปไหม กับส um ิบิ๊กคลิปไปเท่านี้เนาะอย่าล um ืมถ okay. no. ่ายถ่ายเบื้องคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ไปติดตามช่องน้องอลิสาเด้ออลิสามีคลิปอย่างโก้คลิปไปเที่ยวอ่ะคลิปไปนั่นไปนี่แหละแล้วก็คลิปตามเบื้องเนาะคลิปเมื่อกี้คลิปกินข้าวนำกันเนาะก็ได้ถ่ายไว้เนาะอย่าลืมไปไปเบดึงเด้อตอนนี้คนติดตามพ่อเท่าไรเด้อห้าพันหกร้อยบายเนาะแต่ว่าเอตินาฮอสมื่นแล้วทุกคนแบบแตนร้างซองตำลังอลิสาคือขึ้นแหงขนาดเลย อลิสาบุกเอยมีเวลาเห็ดคคณะบุกเีล้ถามสาวมวยได้บ้าถามสาวมวยเท่าไหร่ถามที่ถามอ้าวเท่าไหร่ล่ะเท่าไหล่ะสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นลบลบหนึ่งหมื่นห้าไปดตามช่องสาวมยเด้อช่องชื่อช่องว่าอะก่อเสาวสาลาวไตมยออนทัวร์ บบฮูฮูเตฮูวาเป็นสาวมืออะไรเนาะะบายบายเนาะบีบนี่แม่เนอะแม่ดีใจโบยากไปตีนากนเด้อไปตีน้าอย่าไปครอบอันสาวมือก่อนขอบใจเก่อนนี้เราได้ร่วมกิจกรรมดีๆโดยขอบใจขอบใจที่พาไปเที่ยวเนาะแล้วก็พาพาไปหลงทาง เดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสซำรเมอร์ก็นทไปบุ๊คบ้านสาวตีนหน้าไปนอนยามนะคะตุ่มไก่ใส่ซาตุ่มไก่ใส่ซาเนาะวันด้าตกวแรงไปไรต่อให้อันดับฝนสาวตกกอนอยู่บ้านเพิ่เบื่อยินดีต้อนรับเด้อเดี๋ยวเมื่อกันเด้อะนี่น้อยลูกเอาน้ำจะห้อีป่าเน่ยบายเนาะไปายเนี่ยจอมเม่ไปบายนี่แม่บายแม่